ก็มาอยู่หน้าธนาคารออมสินอำเภออู่ทองนะคะ มาเกาะติดสถานการณ์ตามคุณสรยุทธ์นะคะ เรื่องเล่าเช้านี้ค่ะ คือออกข่าวที่ธนาคารออมสินที่อู่ทอง คุณครูทนไม่ไหวคุณครูก็เลยจะต้องมาเกาะติดสถานการณ์เช่นกันนะคะ วันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะคะ วันที่สามก็ยังมีกลุ่มเปราะบาง แล้วก็ผู้พิการนะคะ ก็มารับเงินหมื่นกันนะคะ แต่ละท่านดูสิคะเนี่ยมากันตั้งนี่เขามาตั้งแต่เช้าเลยเนาะ โอ้ มาตั้งแต่ตีสี่โอ้มาตั้งแต่ตีสี่ มาทักทายเพื่อนๆที่นี่ค่ะ ธนาคารกรุงไทยในอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ วันนี้คุณครูก็เกาะติดสถานการณ์นะคะ ดูข่าวเมื่อเช้าของคุณสรยุทธ์นะคะ ของการแจกเงินนะคะ แจกเงินคนละ หนึ่งหมื่น บาทกับกลุ่มเปราะบางกับและก็กับ ผู้พิการประมาณนั้น คุณครูก็มาจุดแรกเลยนะคะ ก็มาที่นี่ค่ะ ธนาคารกรุงไทยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ก็มีผู้คนมากมายนะคะ ซึ่งคุณครูก็ไม่ได้ขึ้นไปเก็บบรรยากาศข้างบนนะคะ แต่ก็ทราบจากเจ้าหน้าที่ว่า วันนี้เยอะมาก ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันนี้ก็ สาม วัน เจ้าหน้าที่บอกว่าวันนี้ก็เยอะอยู่นะคะ บางคนก็ เงินเข้าแล้ว บางคนที่มาก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง ต่างๆ ก็มาช่วยกันแก้ไข ทางเจ้าหน้าที่ก็ดูแลเป็นอย่างดี อย่างเช่น เมื่อสักครู่นี้คุณครูก็เข้าไปชม น้องนะคะ ที่เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ด้านล่างที่อยู่หน้าตึก อยู่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ
ติดต่อดูไว้ว่าเข้าอะไร
อืม อ๋อ เงินจะเข้าเมื่อไหร่อะไรอย่างนั้นใช่ไหมอ๋อ
ดูในประชาชนเช็คหลัง
อ๋อ ดูหลังๆแล้วก็อธิบายเงื่อนไขหรือวิธีการต่างๆให้คุณครูทราบ คุณครูก็ต้องขอบคุณนะคะ เจ้าหน้าที่ของธนาคารกรุงไทยเป็นอย่างดี เดี๋ยวคุณครูจะไปต่อนะคะ ไปอีกสองธนาคารนะคะ ก็เชื่อมกับธนาคารของรัฐ ธนาคารต่อไปจะเป็นธนาคารอะไรนั้นตามไปชมเลยค่ะ ค่ะนี่เพื่อนๆ ครูเห็นแล้วนะคะ จะเข้าไปได้ไหมเอ่ย อืม นี่เพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ แม่ยืนคอยกันเต็มเลยค่ะ นี่คุณครูก็จะพาให้มาดูบรรยากาศนะคะ ที่มามากมายเลยนะนี้ อืม เออ
เปลี่ยนบัตรเปลี่ยนบัตร เปลี่ยนบัตร
หมดอายุ
หมดอายุตั้งแต่เดือนหก พอไปกดถึงรู้
ขอ
ไม่รู้เลย
อ๋อ
ไม่รู้
อ้าวแล้วเงินไม่เข้าไม่บอกเหรอ
ยังไม่ได้เช็คเนี่ย
อ๋อเหรออ๋อต้องมานี่แค่เช็คเหรอ
ค่ะ
เอาเหรอ อ๋อเหรอ
เช็คมาเสียสมาชิกด้วย
อ๋อโอเควันนี้ก็ทำให้พ่อค้าแม่ขายขายดีขึ้นเนาะเออคุณอยากจะทานไอเนี้ยมีอีกไหม เนี่ยมีอีกไหม
แปดไม้เล็กแปดแต่จ้าเอานี่ถ้า
อ๋อ
วันนี้สี่ห้าหกเจ็ด
อ๋อนี่อ๋อเรียงเลขท้ายของบัตรประชาชนอ๋อ อ่ะแล้วแล้วที่หนูมาเนี่ยมันมันเงินมันเข้าแล้วใช่ป่ะแต่ว่าวันมากดเนี่ยเขากำหนดวันอืมอืม
หมดแล้วเต้าบางทีมันก็หมดเลยเต้า
อืมเอาในตู้เงินไม่พอ <laughs> เออ
ธนาคารก็แต่งก็หมด
ใช่ใช่ไอ้อย่างนี้เรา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 เลือกกดธนาคารได้ไหม เราอย่างนี้เราไปกดที่ออมสินได้ไหม
ได้ได้
อ๋อ
ถ้าเรามีบัตร เอ ที เอ็ม ไม่ได้
อืม
ที่เนี่ยที่มาเบิกนะถึงบัตรไม่ทำเพราะปีนจะมาสักที
อืม
เข้า
มารอมารอเหมือนกันใช่ไหมรอรอทำอะไรล่ะ
รอเบิกตังค์
รอเบิกตังค์พอดีที่ตู้เป็นไง ตู้มีปัญหาหรือแต่ตอนนี้เราไม่ได้ไปที่ตู้เราเข้าไปในที่ประชาสัมพันธ์ใช่ไหมโอเค
ตู้เสีย
อ๋อไม่ได้ทำแอปบัตรนะเราก็แค่เอาสมุดไปแต่เรารู้แล้วใช่ไหมว่าเงินเข้า โอ้ดีใจด้วยนะแล้วได้เงินแล้วจะไปทำอะไรน้องไปทำอะไร
นู่นเหรอ
เออ
นู่นก็จะไปใช้จ่ายในครอบครัว
เอาใช้จ่ายอะไรล่ะ
ซื้อกินซื้อใช้
ซื้อโทรทัศน์ซื้อมือถือ
ไม่ไม่ซื้อพวกข้าวสุกกระซ่านกะปิน้ำปลาเครื่องครัว
เออนี่ถูกต้องนี่ตรงจุดนะคะบางคนก็เอาไปซื้อของที่มันไม่จำเป็นเนาะตอนนี้เขาให้เราแล้วเราต้องใช้เงินให้คุ้มค่าเนาะ
จ้ะ
เราใช้เงินให้คุ้มค่า มาทาน ก๋วยเตี๋ยวเรือกับคุณครูนะคะ พาเพื่อนๆมาอีกนะคะก็มาที่ธนาคารเพื่อการเกษตรหรือธกสค่ะคนเยอะมากเลยเพื่อนๆโอ้โหคุณครูเห็นแล้วมันมีความรู้สึกว่า อืม ทุกคนนะคะมีความจำเป็นมีความเดือดร้อนเอ่อมายืนคอยกันตั้งแต่เช้านะคะคุณครูไม่แค่เอ่อคุณครูไม่ได้เข้าไปสัมผัสภายในสำนักงานหรือในธนาคารคุณครูก็เกาะติดสถานการณ์อ่าบริเวณรอบๆธนาคารค่ะก็ได้คุยกับอ่าลุงลุงป้าป้าน้าน้าอาอาที่ยืนรอคิวกันอยู่นะคะคิว เอ่อตอนนี้ที่คุณครูมาสักครู่หนึ่งเนี่ยประมาณสักสิบโมง เมื่อประมาณสักสิบโมงเนี่ยบัตรคิวเต็มแล้วนะคะงดรับบัตรคิวแล้วคุณครูก็เลยมีโอกาสได้ไปเดินคุยนั่งคุยกับพี่ๆน้องๆป้าๆอาๆที่เข้ามาอยู่ในบริเวณนั้นนะคะตอนนี้ร้อนมากเลยขออนุญาตมาทานก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ตรงข้ามกับธนาคารนะคะที่อยู่ตรงข้ามกับธนาคาร นี้คุณครูก็มาอยู่หน้าธนาคารออมสินอำเภออู่ทองนะคะ มาเกาะติดสถานการณ์ตามคุณสรยุทธ์นะคะ เรื่องเล่าเช้านี้ค่ะ คือออกข่าวที่ธนาคารออมสินที่อู่ทอง คุณครูทนไม่ไหวคุณครูก็เลยจะต้องมาเกาะติดสถานการณ์เช่นกันนะคะ วันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะคะ วันที่สามก็ยังมีกลุ่มเปราะบาง แล้วก็ผู้พิการนะคะ ก็มารับเงินหมื่นกันนะคะ แต่ละท่านดูสิคะเนี่ยมากันตั้งนี่เขามาตั้งแต่เช้าเลยเนาะ โอ้ มาตั้งแต่ตีสี่โอ้มาตั้งแต่ตีสี่บางคนนะคะ ก็เพื่อจะมารอรับบัตรคิว เพราะแต่ละรายนั้นน่ะมีปัญหาหลายอย่างก็คือบางท่านก็อ่าบัตรหมดอายุ บางท่านก็เงินอ่าปรับไม่ได้บัญชี อุปอุปสรรคเยอะมากเท่าที่เห็นนะคะนี่ด้านหลังของคุณครูนี่จะมีอ่าประชาชน ที่มา ใช้บริการบริเวณนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะเห็นไหมคะเนี่ยมากมายเลย อันนี้เวลาตอนนี้ก็ สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วนะคะค่ะ ก็ธนาคารออมสินนี่ก็จะมากที่สุดเท่าที่คุณครูไปเกาะติดสถานการณ์นะคะ อันนี้มากที่สุดเลยนะคะค่ะนี่ แน่นมากเลย ออกเมื่อเช้า ผู้คนมากมายเลยนะคะนี่ อืม อืม
เขาจะออยู่ตรงนั้นนะเยอะ
อืม ก็เราไม่ได้เข้าไปข้างใน เราดูข้างนอกเนี่ยค่ะ เนี่ยแค่ข้างนอกก็โอ้โห อืม ใช่ เข้าไปก็ไม่ดี ค่ะ ตอนนี้คุณครูก็ คุณครูก็มาเกาะติดสถานการณ์ เป็นที่สุดท้ายคือธนาคารออมสินในเมืองอู่ทองนะคะ เรียบร้อยแล้ว ก็จะขอปิดคลิปในการพาเพื่อนๆมาร่วมสัมผัสกับคุณครูนะคะ ขอให้เพื่อนๆช่วยคน ขอให้เพื่อนๆทุกคนช่วยกดติดตามกดถูกใจคุณครูด้วย เราจะได้เจอกันในคลิปหน้าดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ